สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ Mercedes-Benz ที่จะเป็นรุ่น C220D คือเป็นเครื่องดีเซลครับ ก็จะพบกับในเรื่องของ AdBlue AdBlue เนี่ยก็คือ เป็นน้ำยาบำบัดไอเสียครับ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่า EGR ใช่ไหมคือการวนไอเสียได้เข้ามาใช้ใหม่ แต่เนื่องจากว่าเทคโนโลยีของยุโรปเนี่ยเขาจะมีน้ำยา AdBlue เข้ามาครับ น้ำยา AdBlue เนี่ยเราควรเติมตอนไหนนะครับ เราก็ควรเติมตอนที่ ระบบการแจ้งเตือนเขาจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอมอนิเตอร์ของ Mercedes-Benz นะครับ และน้ำยา AdBlue ก็จะเป็นในแบบนี้นะฮะ เป็นน้ำยาแบบนี้ครับ คือเรียกว่าน้ำยาบำบัดไอเสียครับ ซึ่งในกฎหมายของทางยุโรปเนี่ยเขาก็ออกกฎหมายค่อนข้างจะ แรงนิดนึงนะฮะ โดยเฉพาะคนที่ใช้ในยานพาหนะเขาว่าเป็นในเรื่องของการอนุรักษ์โลกร้อนด้วย เพราะว่า ในอากาศของเราเนี่ยจะมีความร้อนค่อนข้างเยอะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทีมงานของเราดีกว่าว่า สังเกตดูว่าน้ำยา AdBlue เนี่ยมันเหลือเท่าไหร่แล้ววิ่งได้กี่กิโล และเราควรจะเปลี่ยนตอนไหน หรือไม่ใช่ขออภัยครับควรเราจะเติมตอนไหนครับ เพราะว่าเมื่อน้ำยา AdBlue มันหมดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของคุณลูกค้าก็คือเครื่องยนต์จะสตาร์ทไม่ติดครับ เอาละครับไปดูช่างของเราดีกว่าครับ และในตอนนี้ครับทีมช่างของเราก็จะอธิบายในเรื่องของน้ำยา AdBlue ครับ
ครับก็ เราเจอเรื่องของการแจ้งเตือนมานะครับ ว่าตัวน้ำยา AdBlue มันน้อยนะครับเราก็กดเข้าไป นะครับเนี่ยมันจะเห็นว่าระยะทางเนี่ยที่เขา แจ้งมานะครับ วิ่งได้อีกนะครับ 2,600 กิโลเมตรนะครับ ดูจากถังครับดูจากเลเวลถังเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเกือบจะถึงครึ่งถังนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้ามันต่ำลงไปเรื่อยๆมันจะอันตรายนะครับ ในบางคันเนี่ยอาจจะสตาร์ทไม่ติดไปเลยนะครับ บางคันอาจจะสตาร์ทติดแต่ว่าอาจจะ ไฟก็จะแจ้งเตือนอยู่งั้นนะครับ แจ้งเตือนแจ้งเตือนจนเราน่ารำคาญมันทำให้มีการเรียกว่าปิดโปรแกรม AdBlue ไปเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่มีตัวโปรแกรมปิด แต่ถ้าใครไม่อยากปิดนะครับ อยากใช้โปรแกรมเดิมก็เราดูเลเวลเอานะครับ เราก็ใช้ตัวน้ำยาเนี่ยเติมลงไปในช่องเติมนะครับ ที่อยู่ข้างๆกับตัวถังน้ำมันนะครับ ก็เติมเข้าไปประมาณสัก10 ลิตรนะครับเนี่ยประมาณ10 ลิตรเติมเข้าไปว่าง่ายๆคือเติมไงก็ได้ให้มันเต็มนะครับ แล้วก็ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ จะให้ดีนะครับที่ร้านเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ10,000 โลจะมาเช็คตัว AdBlue ทีนะครับ อันนี้นะรถคันนี้วิ่งไป 50,000 กว่าโลนะครับ ก็ AdBlue เพิ่งได้จัดการนะครับ ก็เดี๋ยวทอดูว่าสุดท้ายเนี่ยวิ่งได้แล้วจะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในการเติมตามครั้งต่อไปเดี๋ยวเราไปดูครั้งต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวเรา ดูในคลิปกันอีกทีนึงว่าการเติม AdBlue เติมยังไงนะครับผม